สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพบกับบันเทิงสเปเชียลนะคะ กับพึ่งอรุณรัตน์ค่ะ
ใช่ค่ะ อ้อมวันวิสาค่ะ วันนี้บันเทิงสเปเชียลเรามีความพิเศษสุดๆเหมือนเดิม
กลับมาบอกว่าจะบอกว่ากลับมาแล้วนะคะสำหรับใครที่ถามไถ่เข้ามาแบบรายวันเลยว่าเอ๊ะเมื่อไหร่น้องๆ
ใช่ค่ะ อ่า
BNK48 จะกลับมาขึ้นปกโลกสีสวยของเราอีกครั้ง
อืม ใช่
วันนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมคะ
ขอเอาใจโอตาอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าครั้งถึงคิวของสาวก่อนนะคะ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องนะคะ
สาวก่อนวัตถุสิรินะคะ จากเด็ก Undergirl เนาะ ล่าสุดพัฒนาตัวเองจนได้เป็นเซมบัสึแล้วใช่
เฮ้ยจริงเหรอ
กับเพลงวันแรก
ก็คือเรียกว่าไม่ได้แบบบั่นทอนจิตใจใช่ไหมที่ว่าช่วงแรกๆอาจจะยังไม่ได้ติดเป็นเซมบัสึแต่ครั้งนี้เธอก็พยายาม
ใช่ ใช่ ค่ะ อืม
จนเข้าตากรรมการ
แล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นตัวจริงว่างั้นเถอะ
และก็ขึ้นมา ใช่ค่ะก็เรียกว่าเป็นหญิงสาวที่มีความสามารถรอบตัวเหมือนกันใช่ไหมคะแล้วก็มีความสดใส
อืม อืม ใช่ค่ะ
แบบที่หลายๆคนชอบนั่นแหละ
ถูกต้อง พอเห็นอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่รอช้าเลย พาน้องมานั่งพูดคุยกันแบบสุด Exclusive เลย
คือคุณไปอุ้มมาเลยเหรอ
อุ้มมาเลยค่ะ <laughs> ลักพาตัวมาเลย
นะคะ
มาพูดคุยกับเราแบบโดยเฉพาะเลยนะคะ ทุกเรื่องราว
อือฮึ
ทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ ความคิดแรงผลักดันอะไรที่ทำให้ไม่ยอมแพ้
ค่ะ
แล้วก็ต่อสู้จนได้เป็นตัวจริงนะคะ รับรองได้รู้กันแบบหมดเปลือกเลย
เป็นเราเราก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าก่อนจะแบบแอบนอยไหมกับการที่กว่าจะได้รับเลือกขึ้นไปเป็นเซมบัสึเนี่ยมันต้องใช้เวลาเหมือนกันและนานเหมือนกันเนาะอือฮึ
อืม อืม ใช่ค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่น้องบอกนะ สิ่งที่น้องกลัวที่สุดคือกลัวอะไรรู้ไหม
กลัวอะไร
กลัวตัวเอง กลัวตัวเองจะหยุดพัฒนาเป็นความคิดที่ดีมากๆเลยนะ
อ๋อ อือฮึ
เพราะว่าคู่แข่งที่สำคัญที่สุดของเราก็คือตัวเราเองนั่นแหละนะคะ
ตัวเองนะคะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีสมาชิกเยอะใช่ไหมแต่ตัวเราเนี่ยสำคัญที่สุดถ้าถอดใจไปก่อนเนี่ยอาจจะแบบ
อืม อืม ใช่
ไม่เขาเรียกว่าไม่สามารถที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นใช่ไหมถ้าเขาท้อไปก่อนยังไงมีคลิปน่ารักน่ารักไปเรียกน้ำย่อยให้คุณผู้ชมได้ดูก่อนนะคะก่อนจะมาโชว์ปกโลกสีสวยว่าเป็นยังไงไปติดตามกันดูค่ะ
ไม่ถึงฝั่งฝันอืมค่ะ อันนี้ ใช่แล้ว ค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน BNK48 ค่ะ ติดตามภาพสวยๆและบทสัมภาษณ์ของก่อนได้ที่คอลัมน์ดาวต มุม ฉบับปกโลกสีสวยค่ะ ในหนังสือเดลินิวส์นะคะ ในวันอาทิตย์นี้นะคะ แล้วเจอกันนะ
น่ารักเหมือนเดิม
คือไม่รู้จะสรรหาคำไหนนะ ความน่ารักของสาวๆวงนี้นะคะ
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นแบบใครนะ ก็เขาเรียกว่าแผ่รัศมีความน่ารักเนี่ยไปถึงเขาเรียกว่าทะลุนอกจอไปเลยปังป่านนี้ถ้าใครได้ชมก็คงจะฟินนะคะ
อืม อืม ใช่แล้วค่ะ
ที่ชอบน้องก่อน
แน่นอนก่อนอื่น ก่อนที่จะไปเจอทั้งหมดทั้งมวลเรามีตัวอย่างมาให้ดูกันด้วยนะคะอันนี้
อ๋อใช่ใช่ใช่ ค่ะปริ้นมาสดๆร้อนๆร้อนลวกมือเลย
ถูกต้องนะคะ
นะคะสำหรับปกโลกสีสวยน้องก่อน
<laughs> สดใหม่จากเตานะคะ ใช่แล้วนะคะภาพน่ารักน่ารักนี่ยิ้มสดใสจังเลย
น่ารักมาก เอาให้ใกล้ให้ใกล้เลยให้ใกล้จอเลย
<laughs> ไกลแค่นี้แล้วมั้งคะพี่
ไม่ได้ขายเท่าไหร่เลยนะคะ
นะคะ เรียกว่าครบทุกเรื่องราวจริงๆนะคะสำหรับ เขาเรียกอะไรนะเรื่องราวของสาวก่อนนะคะ
อือฮึ
นอกจาก เรื่องราวที่น่าสนใจแล้วก็ยังมีแฟชั่นสวยๆอย่างที่ได้เห็นด้วยนะคะ นี่เหมือนเดิมตัดใส่กรอบได้
ก็คือแฟชั่น <laughs> คุณจะให้เขาตัดใจอีกแล้วใช่ไหม
<laughs> ให้ตัดใส่กรอบทุกคนเลยค่ะ
ก็เรียกว่าแบบได้รู้จะได้ค้นลึกนะคะ
อืม
ตัวตนของน้องเขาจุดเริ่มต้นในการก้าวสู่ในการเป็นไอดอลของเธอจะเป็นยังไงเผื่อใครน้องๆคนไหนที่อ่านแล้วจะได้แรงบันดาลใจหรือว่าได้ข้อคิดอะไรต่างๆในเชื่อว่าน้องก่อนเนี่ยได้ครบแน่นอน
อืม ใช่แล้ว อืม สามารถสร้างแรงบันดาลใจได้แน่นอนนะคะ ส่วนใครอยากดูคลิปสวยๆ แบบเมื่อกี้อีกนะคะ อย่าลืมสแกน QR code ด้านหน้าปก รับรองว่าจะมีคลิปน่ารักน่ารักอย่างนี้ออกมาทักทายแฟนๆ อีก ชัวร์
มันจะอยู่ตรงข้างล่างมุมข้างล่างใช่ไหมให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะคุณผู้ชมมุมนี้เลยค่ะ
นี่ไงล่ะนี่ไง นี่ไง ชี้ให้เขาดู นี่อยู่มุมนี้นะคะ
มันอาจจะซ่อนนิดนึงแต่ว่าเราถือว่าเป็นกิมมิคให้คุณหานะคะ <laughs> ก็เจอแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือส่องเข้าไปเลยแล้วก็คลิปที่ได้ดูเมื่อกี้เนี่ยจะเด้งขึ้นมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งก็ปั่นยอดปั่นอะไรให้ด้วยนะคะดูบ่อยๆแบบสแกนสแกนสแกนไปเลยนะคะ
<laughs> น่ารัก อ่า อืม ใช่ ดูบ่อยๆนะคะ จะได้ฟิน จะได้ดีต่อใจเนาะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเจอกันในวันอาทิตย์ ฉบับวันอาทิตย์ที่ 3 มิถุนายนนี้ แต่เหมือนเดิม พรุ่งนี้ซื้อได้แล้ววันเสาร์
ค่ะ แฟนคลับของก่อนเนี่ยไปเฝ้าที่แผงได้เลยเพื่อที่จะไม่พลาดในการอ่าน
สามารถ อืม อืม ใช่
นะคะเพราะว่าอาจจะต้องขายดีมากเรามั่นใจ
ใช่ เดี๋ยวอาจจะต้องตามหาแล้วต้องไปซื้อในราคาที่แพงกว่า อันนี้
ไม่ดีนะคะฉะนั้นขอเอาเป็นราคาเดิมราคาเดียวของเรา10
ไม่ดีนะคะ ใช่แล้ว
บาทนะคะ
ถูกต้อง 10 บาทได้ทั้งแฟชั่นสวยขนาดนี้ได้ทั้ง
ค่ะ
เรื่องราวที่อาจจะไม่เคยรู้มาก่อนขนาดนี้คุ้ม ไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วเนี่ย
ใช่นะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแต่ว่าอาทิตย์หน้าจะเป็นใครต้องอุบไว้ก่อน
อืม ใช่ อุบไว้ก่อน
ยังน่ารักเหมือนเคยขอบอกแค่นี้เพราะว่า
ใช่
BNK comeback แล้ว
ใครมาขึ้นปกเรานี่เราเรียกว่าเลือกแล้วว่าจะต้องแบบดีแน่นอน <laughs> เราฟันธงเราเลือกเองนะคะอ่ะ
<laughs> ดีแน่นอนเราฟันธงใช่ไหมคะ
น้องก่อนฝากเรียบร้อยแล้วฝากของเราด้วย
ค่ะก็ยังไงติดตามเรื่องราวของข่าวบันเทิงนะคะของสดหมดเปลือกของเราจันทร์ถึงศุกร์นะคะมีพึ่งกับอ้อมแต่ว่าคนละช่วงวันนะคะแต่ว่ายังคงเสิร์ฟข่าวบันเทิงมากมายทั้งใน่ประเทศและต่างประเทศฮอตทุกประเด็น
อืม ใช่แล้วค่ะ ใช อ่า ใช่ค่ะมีพี่ๆนักข่าวบันเทิงอีกมากมายเลยที่จะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะเจอกันเวลาเที่ยงค่ะ
ถึงเที่ยงครึ่งค่ะ
เที่ยงครึ่ง นอกจากนี้ก็ยังมีรายการบันเทิงสเปเชียลนะคะที่จะพบกันทุกวันศุกร์เวลา 5 โมงครึ่งนะคะเปิดมารอได้เลยว่าเรามีใครพิเศษมาฝากแฟนๆกัน
เซอร์ไพรส์ทุกสัปดาห์
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ช่อง Daily New Life TH นะคะ
อ่า
Subscribe ด้วยแล้วก็ที่สำคัญ
สั่นกระดิ่ง
คุณไม่ใช่ดูแค่ตอนไลฟ์สดอย่างเดียวนะคะคุณสามารถย้อนกลับไปดูเราเล่าข่าวหรือว่ารายการต่างๆของช่องเราด้วยนะคะไม่แน่อาจจะมีการร่วมสนุกอะไรต่างๆมากมาย
<laughs> อืม อืม ใช่แล้วอุ้ยช่วงนี้กำลังมีฟุตบอลโลกบอกเลย
ถูกต้องสำคัญที่สุดในช่วงนี้นะคะก็คือเรื่องของคูปองฟุตบอลโลกปี
อืม
2018 ที่กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วทางหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ของเรานะคะก็มีคูปองให้ตัดไปชิงโชคถึง
อืม อ่า
4 ส่วนนะ 4 ชิ้นส่วนนะคะใน
ใช่แล้วค่ะ
section ของหน้ากีฬาซึ่งหมดเขตวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รีบตัดรีบหาซื้อหนังสือพิมพ์อ่าน BNK ก็ตัดคูปองนี้ไปด้วย
ใช่แล้วค่ะเก็บสะสมไว้ก่อนก็ได้รอแบบเหลือน้อยๆทีมแล้วค่อยเขียนเนาะอืม
ได้นะคะ ใช่คุณก็ดูไปก่อนไงว่าทีมไหนตัวเต็งแล้วก็ค่อยเขียนใส่ชื่อที่อยู่แล้วก็ส่งมาที่เดลินิวส์นะคะ
อ่า ค่ะเริ่มเก็บสะสมแต่วันนี้เลยยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มาก
แต่ ห้ามไปขโมยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหรือว่าที่ไหนนะคะ
<laughs> อ่า
แบบบุญมีจริงนะคะเชื่อนิดนึงนะคะเอาของดวงของตัวเองแล้วกันนะโอเคสำหรับวันนี้พึ่งกับอ้อมต้องลาไปแล้วค่ะพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ